สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็นตัว MacBook Pro รุ่นเก่านะครับ เป็นรุ่นปีประมาณ 2010 นะครับ มาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าก็แจ้งว่าเครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าเลยนะครับ ทำให้ใช้งานเครื่องไม่ได้นะครับ ก็เลย ส่งเครื่องเข้ามาให้ทำการเช็คนะครับ แล้วก็ทำการซ่อมนะครับ วันนี้ก็ซ่อมไป เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปงาน ด้วยกันนะครับว่าซ่อมในส่วนไหนไปบ้างนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว 13 นิ้วนะครับ ปีประมาณ 2010-2011 นะครับ อันนี้หน้าตาตัวเมนบอร์ดของรุ่นนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมี HM มี CPU นะครับ แล้วก็มีพวกคอยนะครับ คอยไฟต่างๆนะครับ ชุดไฟเข้าจะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้เป็น DC in นะฮะ จุดที่เสียนะครับ จะเสียในส่วนของตัวระบบชุดชาร์จนะครับ ชุดชาร์จเนี่ยจะใช้เป็นตัว ชิปตำแหน่งนะครับ U7000 นะครับ ถ้าลอง search boardview ดูนะครับ ตัวนี้จะชื่อว่า U7000 นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีปัญหาอยู่นะครับ มัน ร้อนนะครับ ร้อนเกิดจากตัวมันเองเนี่ยมีอาการเสื่อม มีอาการเสียอยู่นะครับ ทำให้ตัวชิปชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมเรียกว่าชิปชาร์จเนาะ ชิป IC ชาร์จเนี่ยมันมีอาการ ร้อนนะครับ มันเสียอยู่นะครับ พอมันเสียเนี่ย เราเอามือไปจับมันนะครับ มันก็จะร้อนนะครับ ร้อนในตำแหน่งที่ แบบนี้นะครับ ร้อนในตำแหน่งที่ U7000 นะครับ ถ้าเราลองมือคลำๆหรือว่ามือไปแตะตอนที่เราต่ออะแดปเตอร์นะครับ มันก็จะร้อนขึ้นมานะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่มีปัญหานะครับ ก็คือชุดไฟเขียวส้มนะครับ หรือว่า ไฟชาร์จตรงนี้เนี่ยมันไม่ขึ้นด้วยนะครับ ชุดนี้จะเกี่ยวกับในส่วนของตัวชุดลายไฟ ชุดของ SMC นะครับ SMC ก็จะมี SMC SMC BCOK นะครับ แล้วก็มีชุดของ ลายไฟที่ชื่อว่า 11Y นะครับ เราต้องเช็ค2ระบบนั้นนะครับ ถึงจะสามารถมาใช้งานในส่วนของตัว ไฟเขียวส้มได้นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่ ซ่อมไปนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ตัวเมนบอร์ดนะครับ ของเดิมของลูกค้าเนี่ย ฝุ่นนะครับ ฝุ่นเนี่ยจะเข้ามา ลงที่ตัวเมนบอร์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทำให้เครื่องเนี่ยมันมีอาการ ช็อตแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ ค่าฝุ่นก็จะ ลงไปที่ตัวเมนบอร์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ทั้ง2ด้านนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะครับทำให้พอมันมีฝุ่นนะครับ มันก็จะมีพวกคราบน้ำคราบตะกันนะครับทำให้เมนบอร์ดมันเกิดอาการช็อตนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ก็ต้อง ถ้าลูกค้าไม่แกะฝาหลังทำความสะอาดเองก็ให้ช่างเข้าร้านให้ช่างแกะทำความสะอาดให้ ประมาณปีละครั้งก็ได้ครับ เพื่อที่จะ หนึ่งเลยลดอุณหภูมิให้กับตัวเครื่องนะครับ 2ก็คือ จะได้ ทำความสะอาดตัวเครื่องด้วยนะครับ เครื่องจะได้ไม่มีอาการเปิดไม่ติดหรือว่าบอร์ดช็อตนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำ เล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเค คีย์บอร์ด trackpad นะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับ นี่ก็ test มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ trackpad จะกดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เริ่มบวมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้น เครื่องหมายตกใจแล้วนะครับ เป็น service แบตเตอรี่นะครับ ระบบเสียงนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าไม่ควรเปิดดังนะครับ รุ่นเก่าจะลำโพงชอบแตกนะครับ ลำโพงเสียงมันจะแตกตอนที่เรา เปิด เสียงเพลง นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำเครื่องส่ง ให้กับลูกค้านะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีเครื่องมาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ชาร์จไฟไม่เข้า หรือว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็สามารถ ทัก สอบถามกับทาง LINE ของร้าน Smile IT Service ได้นะครับผม ส่วนสาขานะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด 9 สาขาด้วยกันในกรุงเทพนะครับ แล้วก็มีอีก1สาขาอยู่ที่สาขาจันทบุรีนะครับ ถ้า ลูกค้าอยากดู location นะครับ ก็สามารถเข้าไปบนหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่าจะทักสอบถามนัดกับทางช่างทาง LINE ก็ได้ครับผม ID LINE ก็อยู่บนหน้าเว็บไซต์ Smile IT Service เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ช่างครับ ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ